นี่ความเร็วประมาณ140นะครับรถหลังไม่มีนะครับ มี5เกียร์นี่หว่า140เมื่อกี้104นะครับ <laughs> ไม่ต้องถามว่าต่างไหมให้ตากล้องตอบเองว่าต่างหรือเปล่า
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
สวัสดีครับเบน SHOCK POINT ครับ ก็เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ สวัสดีทีมงาน Runstop ครับ และสวัสดีคนดูทุกคนครับ สิ่งแรกเวลาเราแต่งรถเราต้องการความสวย อันนี้ผมไม่ขอพูดดูกันเองแล้วกันครับ หล่อไม่หล่อดูกันเอง แล้วก็เรามีความรู้สึกว่ารถในสมัยนี้เราทำเครื่องค่อนข้างแรงแบบขับกันค่อนข้างโหดร้ายขึ้นใช้คำว่าโหดร้ายขึ้นดีกว่า ก็ผมก็เลยมองว่าการให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องระบบเบรกเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ก็ Runstop จานขยายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เห็นผลค่อนข้างชัดเจนในเรื่องการเบรกว่าดีขึ้นเกิน 40-50% เห็นผลแน่นอนคือ สมมุติว่าใครเปลี่ยนจานขยายชุดนี้ไปแล้วตอบไม่ได้ว่าเบรกดีขึ้น ทาง SHOCK POINT ยินดีรับคืนเลยครับ คืนเงินเต็มจำนวน 100% เลยครับ ก็คือนั่นแหละ ให้ความสำคัญเรื่องระบบเบรกแล้วจานขยายพอ diameter การขยาย การจับของจานที่มันขยายออกไปมันทำให้การจับเบรกดีขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องความสวยงามจานขยายมันก็ดูเต็ม max ขึ้น มันก็หล่อขึ้นเฟี้ยวขึ้นนะครับ บอกตรงว้าวครับ เพราะว่าดีไซน์มาค่อนข้างสวย ตัวกัดลายตัวเจาะรูบอกตรงถ้าพูดแบบตรงๆก็คือ ดูไม่โบราณเหมือนเดิมครับ <laughs> ลายเก่าโบราณมาก อันนี้ลายใหม่หล่อครับใช้คำว่าหล่อครับ สนใจจานลายนี้ครับ ติดต่อได้ที่ SHOCK POINT ครับนี่ครับ ตามเพจด้านล่างนี่เลยครับ SHOCK POINT แล้วก็บอกตรงเนื้อจานตัวนี้เป็นเนื้อเดียวกับที่ใส่อยู่ในรถซุปเปอร์คาร์รถแข่งของทางออสเตรเลียและฟินแลนด์และอเมริกาครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดโทรเข้ามาคุยกันได้ครับ ที่ 064-154-2956 064-154-2956 รับประกันเฟี้ยวแน่นอนครับ
นี่ครับ step แรกพอเราใส่เบรกรถลูกค้าเสร็จเราก็มา blending จานเบรกก่อนก็คือเป็นการปรับหน้าสัมผัสระหว่างจานเบรกกับผ้าเบรกครับก็คือความเร็วประมาณ 80 แล้วก็เบรกค่อยๆเบรกค่อยๆลาจนรถแบบ ลดความเร็วเหลือประมาณ 20 ก่อนนะครับ อันนี้เราก็ blending ก่อน ทำงี้ประมาณ 3 ครั้งก่อนนะครับ ก็ ต่อไปก็คือเป็นการ test แบบหนักหน่วงครับ ต่อไปเราจะลองกันที่ย่านความเร็วสูงแล้วลองแตะเบรกดูครับ ก็ผมกล้าพูดได้ว่าถ้าใครเปลี่ยนจานชุดนี้ไป แล้วไม่รู้สึกว่าเบรกจับดีขึ้น ภายใน 7 วันเรารับประกันคืนเงินเต็มจำนวนเลยครับเพราะว่า เอาตรงๆระบบเบรกเนี่ยอย่างตัวจาน Runstop ผมขายไปค่อนข้างเยอะมากทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเบรกดีขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียคือระบบเบรกผ้าเบรกอะไรเงี้ยมันอาจจะหมดไวหน่อยกว่าเดิมประมาณ 20% แต่เรื่องการจับดีกว่าเดิมชัดเจน นี่ความเร็วประมาณ 140 นะครับรถหลังไม่มีนะครับ มี 5 เกียร์นี่หว่า 140 เมื่อกี้ 104 นะครับ <laughs> ไม่ต้องถามว่าต่างไหมให้ตากล้องตอบเองว่าต่างหรือเปล่า เนี่ยผมมั่นใจว่าตากล้องก็ไม่เคยออกมาลองอย่างนี้ นี่ครับเราอย่าลองครั้งเดียว นี่สมมุติว่า เรามุดต่อนะครับจังหวะมุดต่อปุ๊บ แตะเบรก นี่ครับมุดต่อครับ เห็นไหมครับล้อล็อก ต่อเนื่องนี่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวยังไม่เลิกมุดต่อครับ ความเร็วประมาณ 120ไม่รู้จะไต่ไปถึงไหนมีรถหน้าครับ103แต่สักรอบ เห็นไหมครับมันจะอยู่แบบต่อเนื่องเลยอันนี้เห็นชัดๆเลยอันนี้คือการถ่ายแบบเรียวๆสดๆเลยครับก็เนี่ย ด้วยประสิทธิภาพของจานที่มัน diameter โตขึ้นที่เราเรียกกันว่าจานขยายทำให้ระบบเบรกจับไวขึ้น ด้วยประสิทธิภาพของจานเบรกที่เป็นไฮคาร์บอน ซอร่องอะทำความสะอาดหน้าผ้าเบรกแหละตัวเจาะรูทำให้มันระบายความร้อนไวขึ้นทำให้เบรกหนักๆต่อเนื่องแล้วเบรกยังจับดีอยู่ อันนี้แหละครับโอเค